เหมียว แมวเหมียวเป็นกำลังใจให้หลวงปู่โอ้โหอยู่ตั้งแต่เช้า อยู่ด้วยกันตลอดเลยเนาะ รักจังเลยเหรอ รักจังเลยรักจังเลย รักหลวงปู่จังเลยไม่ยอมทิ้งห่างไปไหนเลย <laughs> ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ รักจังเลยรักจังเลยรักกันอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยโอ้ นั่งรอนอนรอเฝ้ารอ อยู่ด้วยกันตรงนี้โอ้โห หลวงปู่ก็เก็บ <laughs> กวาด ปรับพื้นที่ตรงนี้เนาะ เมื่อเช้าเห็นเป็นหญ้ารกๆแล้วก็ถัดมาอีกคลิปหนึ่งก็เป็นกองหินกองทรายกองดินตอนนี้มาเป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูเนาะ นี่มาเป็นอย่างนี้แล้วโอ้ยแมวเดินมาแล้ว <laughs> แมวเดินมาแล้วมีท่านเป็นปรับแบบนี้ได้แล้วเนาะ แมวเหมียวเดินมาแล้วแมวเหมียวเดินมาบนถนนสายแห่งความสุข สายแห่งความสุขสันต์ ถนนสายแห่งความสุขสันต์พุทธสถานวัดโป่งชัย แม่เหมียวเดินมาแล้วกูเดินไปรับดีกว่า เดินไปรับหน่อยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา <laughs> วิ่งมาวิ่งมาตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้ว ปูจัดให้เรียบร้อยแล้ว จัดให้เรียบร้อยแล้วอย่างนี้แล้วเอามาแล้วมา แม่เหมียวมาโอ้ ตอนนี้เป็นถนนแล้วเรียบร้อยแล้วลูก ถนน เก็บป่าเก็บกวาด เก็บกวาดเก็บกวาดถนนสวยงามแล้ว น้องแมวมาเดินเล่นได้แล้ว น้องเหมียวน้องแมวมาเดินเล่นได้แล้ว <laughs> โอ้ใครนี่ใครนี่ น้องเล็กมาแล้วโอ้น้องทองน้องทองหางยาว อันนี้ใคร เล็กสีสี เล็กสีสีเล็กสีสี <laughs> นี่น้องดำเล็กตาหวานดำเล็กตาหวานใส่ยาแล้วเนาะ <laughs> ก็ทำไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง ทำไปทางโน้นบ้างทางนี้บ้างน้องเหมียวก็มานั่งเล่นด้วยกันมา มาแล้วมาแล้วนี่ใครไม่จำจุลีคุณชอบ นี่มีสถานที่นั่งเล่นแล้วมาเลยน้องทองหางยาว ทองหางยาวมานี่แหละ ทองหางยาว ทองหางยาวดูตาสดใสเลยนะแข็งแรงดีตอนนั้นตอนที่ป่วยโอ้ย ตอนที่ป่วยดูตาดูแทบไม่ได้เนาะตอนนี้ตาสดใสแล้วเอามาให้ดู FC ดูใกล้ๆหน่อย ตาสดใสแล้วโอ้ดูดิดูดิ โอ้ตาสดใสปิ้ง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 เลยปิ้งปิ้งเลย ปิ้งปิ้งเลย ตาปิ้งปิ้งเลย เอามามาน้องนี่น้องหนึ่ง อันนี้มานี่ก่อน นี่ก็ตาสดใสปิ้งปิ้งแล้วปิ้ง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  น้องเล็กสีสี หางปัก เล็กสีสีหางปัก ขวานฟ้าหน้าดำ นี่น้องเพชรดำน้อยบุญชอบ เล็กตาหวานโอ้นั่งบนตอเลยนั่งบนตอไม้เลย หลวงปู่ก็สร้าง ตรงนี้ ตรงที่วางกล้องวางนี่คือจะทำเป็น ซุ้มไม้ไผ่ตอนนี้ยังไม่มานะก็เลยทำถนนรอไปก่อน ทำถนนรอไป <laughs> ยังไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนเดี๋ยวปู่ก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะ เมียวถ่ายดูเรื่อยๆลูก มาเร็วมายังไม่แล้วเจ้าลูกยังไม่แล้วเสร็จเลย เดี๋ยวช่วยยกขอนไม้มาอีกแล้วมาเร็วมาอีก มาทางนี้ทางนี้ ใครจะมาช่วยปู่เด้อ มาแล้วมาแล้วยกมาอีกแล้ว ขอนมาอีกแล้ว เอาขอนมาอีกแล้วจัดอีกแล้วตรงไหนดีตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก่อนปึ๊บ เอาเมียไปช่วยหลวงปู่ยกหน่อยดิ ตรงไหมดีไหม เอาช่วยเลงหน่อยช่วยเลงหน่อย เมียช่วยเลงหน่อย <laughs> เมียช่วยเมียช่วยเลงหน่อยละ โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ เอาเมียหลวงปู่เดินไปดูถนนมากลูก เดินมาแล้วเดินตามถนนมา ตามถนนสายแห่งความสุขสันต์ ถนนสายแห่งความสุขสันต์เดินตามมา ครับ ทำแล้ว ก็ดูดี เมื่อดูดีแล้ว เรานั่งอยู่นั่งดูนั่งเล่น กับน้องเมียวเราก็มีความสุข ตรงนี้ยังขาดอีกหนึ่งหลัก เดี๋ยวไปเอามาอีกหนึ่งหลักตรงนี้เนาะ มาทางนี้อีกหนึ่งหลักทางนี้อีกหนึ่งหลักมาเร็ว แต่ทางนี้ตึบ ได้นี่หนึ่งหลัก ค่อยเติมค่อยเสริมไปครับปรับปรุงไป นี่มองอีด้านนี้ไปทางนู้น มองด้านนี้สวนไปทางนู้นนะ <laughs> ก็ จะได้ดูแปลกตาไปเนาะ จากของเดิมนั้นเป็น ป่าหญ้ารกๆป่าหญ้ารกๆต้นไม้ตัวนี้ก็ยังคงจำได้อยู่นะได้เหมียวเหมียวเคยกระโดดขึ้นเล่นอยู่ แต่นี้เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนไป ก็ จะให้ดูตัวนี้อีก <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอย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 ก่อนแล้วก่อนถอยก่อน ถอยไปดูตรงนี้ ดูตรงนี้เนาะจะเห็นต้นไม้คู่นี้ครับ ต้นไม้คู่นี้ เดี๋ยวถ้า <laughs> ซุ้มมาแล้ว ต้นไม้คู่นี้จะโน้มลงมาครับทำเป็น วงเป็นซุ้มประตู นี่ ตรงนี้นะ <laughs> จะทำลักษณะนี้ครับ นี่ทำให้ดูก่อนนะยังไม่ได้ ทำไม่ได้ ใช้งานจริงจัง ให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะ จะมา เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ ตัวนี้เป็นต้นตะโก ต้นตะโกจะดัดเป็นซุ้มสวยงาม แล้วก็คนจะเข้ามาก็ เดินผ่านประตูนี้มา ผ่านประตูนี้มาได้เลย มองเห็นไหมเห็นอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ ซุ้มประตู ต้นไม้ อันนี้คือต้นไม้จริง ต้นตะโก ดัด ปูจะเชื่อมโค้งเข้ามาหากันตรงนี้ครับให้เขาเป็นซุ้มประตูตรงนี้เข้าไปเนาะ <laughs> วันหน้าก็ จะ ทำเป็นซุ้มให้น้องเหมียวได้อยู่ได้เล่นกัน ก็ <laughs> ดูแล้วก็ดีกว่าหญ้ารกๆเนาะ หญ้ารกๆก็อาจเป็นอันตรายมี สัตว์ร้ายมาอยู่ด้วยงูพิษมาอยู่ด้วยนะ ก็ถ้าทำสะอาดแล้วก็ดูดีน่าดูน่าเดินเล่น มีเหมียวก็มีความสุข มีเหมียวก็เล่นกับหลวงปู่ก็มีความสุข แต่ถ้าหลวงปู่อยู่วัด ก็จะได้ทำอะไรประมาณนี้ สนุกสนุกไปเพลินเพลินเพลิดเพลินสำเริญใจทำแล้วก่อให้เกิดความสุขก่อให้เกิดประโยชน์ก็ทำนะ เพราะทุกวันนี้ทำทุกอย่างก็ทำเพื่อ ความสุขของน้องๆเหมียว ความสุขของสรรพสัตว์ทั้งหลายความสุขของทุกๆชีวิต ที่ได้เข้ามาดูเข้ามาเห็นเนาะ แต่กำลังมันมีน้อย <laughs> กำลังในการจะทำมันมีน้อย ความคิดมีเยอะแต่ทำได้น้อยเนื่องจากเราไม่มีผู้สนับสนุนที่เป็น อุปถัมภ์อุปถัมภ์ เหมือนกับว่าที่เขา มีพร้อมเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำไปประมาณนี้แหละ แต่คิดว่าตรงนี้คงจะดูดีขึ้นมาเนาะเดี๋ยวถ้ามีซุ้มขึ้นมาตรงนู้นเดี๋ยวเดินเข้าไปดูเนาะ ตรงนี้เดินเข้าไปทางนี้ <laughs> ก็เดินตามทางนี้ไปเนาะ เดินตามทางนี้ไป ก็จะมีซุ้มอยู่ทางด้านโน้นนะ ซุ้มตรงนู้นแต่ จะไม่วางขวางนี่นะจะขวางตรงนู้น วางตรงที่ หมายไว้เนี่ย ซุ้มจะอยู่ตรงนี้ ซุ้มจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นซุ้มไม้ไผ่ ซุ้มไม้ไผ่เหมือนในรูปที่เคยทำให้ดูนะจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วทางนี้จะเดินออกไปได้ ทางนี้เดี๋ยวทำต่อไปอีกนะ ต่อไปด้านนู้นได้ ตรงนี้จะมีร่องน้ำเผื่อไว้หน้าฝน หน้าฝนจะมีร่องน้ำตรงนี้น้ำจะไหลตรงนี้ ก็จะทำเป็นสะพานเล็กๆเอาไว้เดินข้ามไปฝั่งโน้นได้นะครับโน้นก็เป็นถนนเป็นทุ่งนาตรงโน้น ถ้าเรามองจากทางนี้เข้าไป มองจากถนนนี้เข้าไป ก็ตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยก็ดูยังไม่งามเท่าไหร่แต่ถ้ามองเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเป็นตรงนี้จะทำเป็นสะพาน เดินเข้ามา เดินเข้ามาตรงนี้ ก็จะพบกับ ซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้นะซุ้มไม้ไผ่เดี๋ยว ลองยังไม่มา แล้วก็จะเดินตามทางนี้ไป เดินตามทางนี้ไป <laughs> ไปเข้า ลอดซุ้มตรงนั้นแล้วก็ไปพบกับน้องเหมียวในบ้านน้องเหมียวทางนู้น บ้านน้องเหมียวอยู่ทางนู้น แล้วกุฏิหลวงปู่อยู่ข้างหน้านู้นครับ เดี๋ยวเดินไปให้ถึงเลยเนาะ เดินไปให้ถึงเลย น้องเหมียววิ่งเล่นสนุกเลย เหมียววิ่งเล่นสนุกเลย แวะดูน้องเหมียวก่อนแล้วกัน น้องเหมียวอยู่บนนี้ เหมียวขึ้นต้นไม้นี่ <laughs> เอาขึ้นต้นไม้เล่นกันสนุกเลย สนุกเลยน้องเหมียวเล่นกันสนุกเลยเนาะ มาแล้วก็เดินมาทางนี้ ก็จะมาพบกับ บ้านน้องเหมียว และกุฏิหลวงปู่ บริเวณนี้นะทางโน้นกุฏิพระบุญธรรม นี่ศาลาบำเพ็ญบุญ นี่ กุฏิหลวงปู่บ้านน้องเหมียวอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นวิหาร อุโบสถเก่าด้านโน้นเป็นกุฏิพระ อาจารย์ธงชัยด้านนู้น นะก็จะได้เห็นเป็นภาพบรรยากาศประมาณนี้ ก็คงจะ ดูดีกว่าเก่าเนาะ ดูดีกว่าไม่ทำเลย <laughs> ดีกว่าไม่ทำเลย ถ้าหลวงปู่อยู่ในวัด หลวงปู่จะได้นั่งเล่นกับน้องเหมียว ทำสถาราไว้ตรงนี้ให้ได้นั่งเล่นกัน ครับ จริงๆอยากจะอยู่วัดตลอดแล้วแหละเนาะแต่บางครั้งมันมีเหตุจำเป็นต้องออกไป เนื่องด้วย ปัจจัยหลายๆอย่าง ถ้าอยู่ในวัดก็ได้ทำงานเพลินไป น้องเหมียวก็มีความสุขได้เล่นกับหลวงปู่ไปด้วยครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องเหมียวกินข้าวนะ ให้ดูคลิปน้องเหมียววิ่งเล่นกับสนามเนี้ยสนุกสนุกนี่แหละ หลวงปู่ทำไปแล้วแหละเดี๋ยวหลวงปู่ ให้เขาเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวเรียกเขาไปกินทีเดียว ตอนหลวงปู่เข้ากุฏินะปู่เข้ากุฏิเขาก็จะเข้าไปด้วย <laughs> เล่นกันสนุกแหละน้องเหมียวเล่นสนุกแหละ เล่นกันสนุกเลยเล่นกันสนุกเลย อยู่บนนี้ยังไม่ลงมานะนี่บนนี้ยังไม่ลงมา ใครอยู่บนนั้น พี่ทอง ทองอยู่บนนั้น น้องๆที่ เจ็บป่วยตอนนี้อาการดีขึ้น ทุกตัวแล้วน่าจะสมบูรณ์ 100% แล้วเนาะ ดวงตาเปล่งปลั่งสดใส <laughs> วิ่งเล่นกันทั่วหมดเลย <laughs> เล่นกันสนุกสนานเลยครับ ครับก็ขอ นำภาพบรรยากาศ ยามเย็น <laughs> ยามเย็น ยังไม่เลิกงาน กำลังทำไปแล้วให้ทุกคนทุกท่านได้ดูชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ช่วยกันดูแลน้องเหมียว ร่วมสมทบปัจจัยมาในการ ดูแลความเป็นอยู่ของน้องเหมียวดูแลเรื่อง การทำหมันทำวัคซีนดูแลเรื่องอาหารการกินดูแลเรื่องที่อยู่อาศัย ทั้งน้องเหมียวน้องไก่ หลวงปู่ และพระอาจารย์บุญธรรมพระอาจารย์ธงชัย ได้อยู่ที่นี่ยังมี ความสุข ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ <laughs> มาเร็วมาเร็วมานี่มานี่ไหนใครอยู่บนนั้นนะ อยู่บนนั้นไม่ลงมาเหรอ อยู่บนนั้นไม่ลงมาเหรอ โอ้ มาเร็วมาเร็ว เอาไปเล่นน้องมี มานั่งตรงนี้ดีกว่ามาเมียมาเร็วมาเร็ว นั่งเล่นกันเร็ว นั่งเล่นกันเร็วโอ้ <laughs> มามาเร็ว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 โอ้ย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  โอ้ อุ้ย เขาอยู่บริเวณนี้กัน มีความสุข มีความสุขสนามเด็กเล่นนะ อยู่กับธรรมชาติสุขใจ เด็กวัดปงชัย แจ้ห่มลำปางครับ ก็แจ้งให้ทุกท่านทุกคนทุกท่านได้ทราบนะว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าว่าท่านใดจะเข้ามาทาง จังหวัดลำปางเชียงใหม่เชียงราย ก็แวะวัดปงชัยด้วยเด้อเจ้า น้องเมียเหมียวยินดีต้อนรับเจ้า น้องเมียเหมียวยินดีต้อนรับนะเจ้าสวัสดีเจ้าต้อนรับเจ้า มาเล่นกับน้องเหมียวด้วยนะเจ้า สาธุนะเจ้า <laughs> ไปละไปละเก็บกันแล้วเลยครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ